เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota ครับ Toyota Corolla Altis ปี 2004 ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวย แม็กสวยเลย เกียร์ออโต้ด้วย ใช้ 2 ระบบครับ น้ำมันและ LPG ประหยัดน้ำมันครับ เดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง ภาษีพรบครบนะครับ ปีหน้าครับค่อยต่อกันใหม่ยาวๆ รถเครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างเก็บมาแล้วเรียบร้อยครับพร้อมใช้ได้อีกยาวเลย แม็กขอบ 17 นะครับ รถสวยๆครับ สเกิร์ตล่างรอบคัน ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกจุด กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 ด้าน กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยครับ ภายในเบาะหนังมีขาดบ้างครับตามรูปเนี่ยครับ ไปหุ้มก็หลักพันเท่านั้นเอง หุ้มทั้งคันก็หลักพันนะครับ กับราคา 59,000 บาทครับคันนี้ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆครับ รอยปั๊มรอยพับยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก คันหน้าเดิมๆยางอะไหล่มีให้ครับ ใช้แก๊สด้วย พิกัดดูรถอยู่บางใหญ่นนทบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย นัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ